สวัสดีครับผมนาย guardian นะครับ นำเสนอ อีกโลกหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยความสวยงาม และพื้นที่สงครามและความเกลียดชัง เลือดนองไปทั่วนะครับ โอ้อ่านไม่ทัน เอาเป็นคร่าวๆเลยครับ พระราชาได้สร้างโลกฝั่งตรงข้ามกันมานะครับ มันแข็งแรงมากนะ โอ้ย เอาง่ายๆครับ เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่า ปีศาจตนหนึ่งได้ขโมยหัวใจ นะครับ ปีศาจที่มีชื่อว่า final นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ร้ายกาจจากนอกโลกนะ จากอีกโลกหนึ่งน่ะ ได้ขโมยหัวใจ ของพระราชาไปนะครับ และหัวใจนั้นมีคำสาป มีพลัง มหาศาลมากมายนะฮะ และหัวใจนั้น เราต้องเอากลับคืนมาให้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันไปอยู่ผิดมือ โดยเราอมนุษย์ทั้งหกคนหรือเปล่าวะ The Black Heart Yes sir ผู้ที่จะนำกลับมาคืนก็คืออมนุษย์ทั้งหกคนนั่นเองนะครับ แต่ละคนจะมีเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องต่างกัน นะครับ ดังว่ะ เสียงอะเสียงเพลงอะดัง โอ้มีเดียม เกมนี้ผมขอบอกว่าแม่งยากโคตรนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้คีย์บอร์ดด้วย แล้วท่ามันก็ ท่ามันก็ไม่ได้มีเยอะนะฮะ ขอเล่นแบบ easy โคตรๆนะครับ ไม่งั้นจะไม่ไหวเอานะ Master Volume ลดหน่อย ลดสิวะ โอ้ ต้องกดยิงๆเหรอเนี่ย เอ้ย มันดังอยู่วะ ลดสิครับ กำทำไมดังดังอยู่วะ เอิ่ม ถามเพื่อใคร ลดเพลงขนาดนี้แล้ว เสียงยังเหมือนเดิม มึงทำเพื่อใคร นะครับ อยากรู้มากว่าทำเพื่อใคร นะครับ ปรับเสียงลดลูจนศูนย์ เสียงเพลงก็ยังมีอยู่ ทำเพื่อใครนะครับ อยากจะทำมากเลยนะครับ แต่ก็ช่างแม่งกูปรับกลับนะฮะ ทำเพื่อใครวะกูถามจริง โอ้ช่างแม่งนะครับ ไปต่อดีกว่า Return main menu ปะ Story Mode พบกับตัวละครทั้งหกตัวนะ ตัวนี้ชื่อว่า poketo นะครับ ananzi นะครับ ชามาไค animus นะครับ ฮาชิ และ noroko ตัวไหนดี เกมนี้เป็นเกมแนว fighting นะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าอยาก cast นะครับ <laughs> มาผมขอนำเสนอ ตัวตัวนี้ น่ารักอะ่ะ ปะ Let's go บาน Chapter four Chaos and Death คำสาปและความตาย นี่มัน Iron Maiden ลูกชาย มาเถอะ เจ้าเป็นอิสระแล้ว โอ้โห หน้าตาใช้ได้อยู่นะ In the year of the true warrior of the world นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ทหารของปราสาท อินทรานอะไรชื่อเฉพาะมัน นะครับ ยังไงครับคุณ นะฮะ ก็ประมาณว่าได้ create มนุษย์ อะมนุษย์ อะไรบางอย่างเนี่ยแหละ ที่มีชื่อเรียกว่า The Iron Maiden The Iron Maiden นะครับ ซึ่งอยู่ในนั้นถูกคุมขังอยู่ในนั้น เป็นอมนุษย์ ที่ร้ายกาจมากนะฮะ Iron Maiden สำหรับคนที่เคยดูชาแมนคิงหรือ หรืออะไรอะหรือเคยศึกษามาจะรู้ดีว่า ในนั้นคือเครื่องทรมานอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันจะเป็นหนามแล้วแบบเอาไว้ขังหญิงสาว นะครับ วันหนึ่งเมื่อ Iron Maiden ได้เปิดออกมา สิ่งที่เรียกว่าไม่ใช่มนุษย์ Final I proud you son I you kill you garbage out problem มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ฉันจะฆ่าคุณหมดทุกอย่าง animus นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า animus เสียงใครวะ ฉันเป็นอิสระแล้ว ฉันเอง ฉันชื่อ final เวลาที่ฉันอยู่ในกล่องเนี้ย ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอทำไมกันเหรอ ฉันตายมานานแล้ว โหหน้ามึง ใช้ได้นะ คุณหาฉันสิ final ก็ท้า animus นะ นะครับตอนนี้เราเล่นเป็นตัว animus มันเป็นผู้ชายผู้หญิงวะ เอ้ามีนมด้วย เย็ด เมฟคิงคิงครับเฮ้ย ทั้งหญิงทั้งชาย ว้า อาจารย์อาจารย์เจ้า วัสวัสวัส โอ้ย แอะแบง แบง ยังไงโอ้โหแตก รู้สึกว่าตัว animus นะจะเป็นทั้งหญิงทั้งชายในในเวลาเดียวกันนะมันเป็นไส้เดือนไงวะ อ่ามีมีการจิ้ม อ่ะอ่ะ มาจงมาจิ้ม แบงแบงแบง เฮ้ยเล่นแล้วแม่งโรคจิตโรคโรคจิตเตะ เตะเตะ ถ้าเตะกูฆ่า เฮ้ย อุ้ย animus animus เจอเร็วจุง กำ เอาปีกันสังงั้น ใจเย็น <laughs> กูเริ่มก่อนเลย แม็กโอ้โห ทรมานทรกรรมนะครับ เอาอีกทีไหมล่ะ แม่ แบช จะจะ อ๋อจะอ๋อ อ่ะนั่นนั่นนั่น อ๋อจะอ๋อตาตาอ๋อจะอ่ะ โอ้ยไม่โดนเชี่ย ไปไปสิครับ ยังไง เอ้ยมันมันไม่ยอมตีตีครับกำ นี่ไงอ้าว บาน <laughs> กูเหรอ เล่นเฮียนี่โรคจิตวะ ยยยยยยยำยำอ๋อจ๊ะ จ๊ะจ๊ะจูวิวบัส เฮ้ยมาสิครับมาสิครับ ว้าวเจ้าว้าวเจ้าว้าวเจ้า โอ้ยโอ้ยเชี่ย เชี่ยอะไรมึงเชี่ยอะไรมึง เชี่ยเอ้ย เอ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะผมบอกว่าเกมนี้มันมีท่าท่าอะไรวะท่า Finish Attack ด้วยนะ ขอมันกดกดไงวะ Finish Attack ไอ้เหี้ยตัวนี้กดไงวะเดี๋ยวก่อนนะ Finish Attack เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ จะเป็นท่าไม่ตายอีกท่าหนึ่งนะครับ
Happening.
เยส noroko กำ นี่จูออนมาวะ เจอกับจูออนหรือเปล่า ไม่ใช่ละ เฮ้ยเชี่ยอะไรเชี่ยอะไรมึง เฮ้ย มึงจะวับหาส้นตีนอะไร มัน มาให้กู เฮ้ยมันกดมันกดยากลงไหมกูเล่นคีย์บอร์ด เชี่ยมเชี่ยมเลยดิเอาจับ อุ้ยอุ้ยเชี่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 ย อุ้ยอุ้ย ไอ้ อ่ากูมากูมาแล้วมึงเป็นผีกูเป็นคนหรือไงเรามึงเห็นกูเป็นตัวอะไรอุ้ยกำกำ ไอ้จับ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  อุ้ยอุ้ย เชี่ย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจับ อ่ะปั๊บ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 วัดแยน เฮ้ยเชี่ยไอ้อุ้ยเชี่ย กำ กำกำ เฮ้ย แม่ง ไปห่างห่าง อุ้ยเชี่ยแล้ว โอ้ยกำกำกำอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห กำกำกำ เฮ้ยโอ้โหไม่โดนไอ้สัส ไอ้เชี่ย ไปนู่น เฮ้ยโอ้โหโดนไอ้เชี่ยโดนได้ไงวะ
Hoid vesid hadnein enish ilatema.
ฮอลลีเบสอะไรมาแล้ว ตายทั้งมึง เฮ้ยจับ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 เอาเฉยเฉือนไปหนึ่งทีนะครับเปิดประเด็น เปิดประเด็นเปิดประเด็นนะครับ อุ้ยเชี่ยเชี่ย เอาจับนี่ไงเรา เปิดเปิดประเด็นสิครับ นี่เนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์โอ้ยเชี่ย ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ทำเพาะเอ้ยกำกำกำโอ้โห โอ้ยเหี้ยแตกกำแพงไอ้สัตว์เหี้ยโอ้ยมันแตกแตกกำแพง อะไรมึง อะไรมึง อะไรเชี่ยอะไร ตายแล้วมึง เชี่ยอะไรเรา
Igen,
โอ้โห
Hoid vesid hadnein enish ilatema.
เชี่ยแม่งโหดว่ะ โหเล่นแล้วโรคจิตมากเลยเกมเหี้ยนี่ ไม่ไหวละ มันอยู่ไม่ได้ละ ขอไปฆ่าคนแป๊บนึง เอ้า เจอกับมนุษย์ต้นไม้นะครับ เออ อะไรเล่า กูดูท่าวิ่งกูด้วยอุ้ย ไอ้เชี่ย บัลเล่ไหม บัลเล่ไหม บัลเล่ไหมอุ้ยเชี่ยเบิบ เอ้ยอ้าวจะ อะไร เชี่ยอะไร อุ้ยแม่งเตะแม่งเตะกล้วยใส่ อะไรอะไรสัตว์ อะไรเตะกล้วยใส่กูวะอุ้ย ชิบหายแล้ว เอาไปแดก โอ้โหนะครับ ยังไงยังไง เยี่ยมมั่งเยี่ยมมั่งเยี่ยมมั่ง เออเออหืน มันจะหืนได้ไงโอ้ย โอ้ยกำ กำกำกำ กำ กำอุ้ย อะไร โอ้ยเฮียแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหกำอีกแล้วเหรอ ชิบหายโอ้โอ้โอ้ โอ้ มาเต็มมาเต็ม มาเต็มมาเต็มกูขอทักทีเถอะครับ อะไรอะไรเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ย เอาเอาโอ้ยเชี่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 ย อะไรเชี่ยอะไรมานี่มานี่ เออ ต้นไม้ก็อยู่ส่วนต้นไม้ <laughs> อย่ามายุ่งกับคนบ้าอย่างกูนี่ อ่าแม่นางนมโตนะครับ ตัวอะไรเอ่ย กำ แมงมุมชัดๆ animus มึงน่ากลัวมากนะครับ โอ้ย โอ้ยมึงโอ้โห เชี่ยท้องมันคอมันคอมัน โอ้ยเชี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อะไร โอ้ยมาเยอะมาเต็มด้วย นี่มัน ไม่หมดง่ายเหรอเนี่ย ผมบอกแล้วครับว่ามันมันไม่ได้ มานี่ มานี่สิครับแลกกันโอ้ยกำแต่กูจะตาย กูจะตายโอ้โหแม่งกันกำ อะไร กำแล้ว กำแล้วกำแล้วกำแล้ว โอ้โห โอ้โห คุณพระ แพ้แพ้เบย มีนั่งแม่ อะไร อะไร อะไรการจังวะ กำ อุ้ย มาเต็มมาอุ้ยเชี่ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้เยอะเยอะ โอ้ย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  พอกันเย็บเย็บ เย็บ เอาไปแดกครับผม เต็มเต็มครับเต็มเต็มครับ เอาเอาไปเอาไปเอาไปดิ เอาไปอุ้ย อุ้ยเยอะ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  เยอะ เยอะนะครับ อะไรครับ อัดเฮ้ย อุ้ยเชี่ยเชี่ย โอ้โหคุณบินครับคุณบินครับ battle นี้ถือว่า เข้าลงเลยครับ ไม่ไหวนะฮะ อะไรโอ้ยสั้นสั้น เปิดเปิดก่อนได้เปรียบได้เปรียบ ได้เปรียบได้เปรียบ ได้เปรียบ ได้เปรียบ อุ้ย เอ้ยเอาไปแดก อุ้ยอุ้ยแม่ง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  โอ้โห เฮ้ยเต็ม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  เฮ้ย เอาไปครับ เสียบเสียบไม่เอา ชิบหาย เสียบเนี่ย อัพ อุ้ยเชียวเชียวแล้ว เฮ้ยเยียบเยียบเยียบ เออ มึงตายซะ มึงจะมาสู้ตัวประหลาดเอากำ ตัวอะไรวะ เชี่ยแม่งหลอนประสาทดีวะ อะไรของมึงเนี่ย เป็นเด็กใช่ไหมอยู่โซนเด็กนะครับอุ้ยอุ้ย หายตัวได้หายตัวได้อุ้ยกำกำอุ้ยยาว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  ยาว ยาวโอ้ย มาเต็มมาเต็มเด็กคนนี้มาเต็ม มาเต็ม บัลเล่งเดียวบัลเล่งบัลเล่งเดียวถีบแม่งถีบแม่ง ต่อยมันต่อยมันถีบแม่ง อุ้ย อุ้ยเชี่ยมีดมึงกับมีดกูใครใหญ่กว่ากันนะครับ วัดวัดวัดปะล่ะวัดปะล่ะวัดปะล่ะ อุ้ยอุ้ยเยอะอุ้ยอุ้ยเย็ดเป็ด เออมาดิครับวัดปะล่ะ วัดไหมวัดไหม วัดไหม ซ้ำนะครับนะครับ เป็นคนเฮี้ยต้องซ้ำนะครับ อุ้ยมาเสียบเสียบเสียบ เออเชื่อเฮ้ยก่อนเลย เฮ้ย มาเต็มมาเต็ม มาเต็มนะครับ มาเต็มนะครับ มาเต็ม มาเต็มอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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  มาเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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  อุ้ยอุ้ย ชิบหายละ โอ้ย อุ้ยไม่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  โอ้ยไม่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  ไม่ไม่ ชิบหายโอ้ เฮ้ยเข้าไปพอดีเลยว่ะจังหวะแม่งใช่อ่ะ โอ้ย เออ จังหวะแม่งใช่เมื่อกี้นี้ แม่งน่าโดนมาก ฮึบอัพเสียบเสียบเสียบ เออเฮ้ยเนี่ยเรียบร้อย เป็นท่าเคาน์เตอร์เมื่อกี้นี้แล้วชึบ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  ฮึบ อุ้ยอุ้ยแม่งเอ้ย กำไม่ต้องปา อุ้ยเฮีย เรียบร้อยนี่ครับ เรียบร้อย กำ เยียบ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 ยับนะ ฮ่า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 ครับ กำ เยียบครับ เรียบร้อยสิครับพี่น้องพ้องฝูงต่างมาดูนมและหน้าอก เป็นเพศอะไรน่านมาแล้ว final นะครับ animus เรื่องจริงเหรอ final ครับ คุณเอาหัวใจพ่อไปเหมือนกับว่า king ที่เป็นพระราชาเนี่ยเป็นพ่อไอ้พวกนี้นะ ทำไมคุณถึงไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจเลยนะครับ My brush king เหมือนก็ตัว final เนี่ยต้องการพลังนะก็เลยเอา พลังอะไรเอาหัวใจไปเนี่ยแหละ คือแม่งเยอะมาก เป็นมันเป็น เรื่องเรื่องมันเป็นเขาเรียกอะไรวะ เป็นเกม fighting ที่มีเรื่องราวน่าน่าสนใจนะของโลกโลกโลกหน้าซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยเนื้อเรื่องจะต่างกันนะทั้งตอนแรกทั้งทั้งตอนแรกและและตอนจบแนะนำให้อุ๊ยชิบหายมาแล้วแนะนำให้ถ้าได้เล่นเนี่ยไปลองเล่นดูนะครับ เฮ้ย แม่งถึกว่ะเฮ้ยแม่ง แม่ง แม่ง แม่งถึกแม่งถึก แม่งถึกเฮ้ยอุ้ยไม่จับไม่จับ แม่งถึกโอ๊ยจับไม่ไม่ไม่มาโอ้โอ้ ชิบหายแล้วมันมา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  เฮ้ยโดดดิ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 ด ดิด ดิดดิด มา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  บับบับดิดดิดดิด ว้าอุ้ย ไอ้สัสเอาไปแดกกงจักรกูมี ตัวไม่ไปกงจักรไปนะครับ ชิบหายละโอ้โห ชิบหายละ มานี่ครับโอ้ย ถึกแค่ไหนก็แพ้เกรียนนะครับ มุมเดิมกระโดด ยิง ดีดไปเท้าไปเท้าไปเท้า ไปเท้าไปอุ้ยกำ ดีดมากไม่ดีแล้ววะ โอ้ย มันไม่ดีแล้วมันไม่ดีแล้ว มันไม่ดีแล้วมันไม่ดีแล้ว กำละ กำละ กำอุ้ยเย็ดเป็ด อุ้ยสัตว์ โอ้ยเย็ด เย็ดแล้วไงเย็ดแล้ว ดีแล้วดีแล้ว อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ละ โอ้ยเชย อือหืออือหือ เออไม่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 ชนะชนะชนะเถอะชนะเถอะ ว้ามาว้ามากำไม่ได้ไม่ได้ เอออย่างนี้เต็มเต็ม เต็ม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  เต็มเต็ม เต็มเต็มโอ้ยเชี่ยเอ้ย กำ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  กำโอ้ไม่ ไอ้สัส โอ้ ยังยังหัวเราะด้วย อุ้ยแทงก่อนแทงก่อนดีดดีดดีด ดีด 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 ดีดไปตีนไปตีนไปตีนไว้ทำไมไปตีน ไปตีน เฮ้ยกำโอ้โหเต็มเต็ม เต็มแม่เต็มโอ้ยเป็ด เชี่ยแม่งโคตรโกงไอ้สัส มึงโกงโกงกู โกงกูโอ้โหเต็มเต็มบ้อง ไม่โดนเอาเชี่ยโดนจังหวะสองได้ไงวะ เย็ดแป้ สักทีสักทีอือหือเต็มเต็ม ดีด ดีดดีดกูดีดกูดีดกูโกงกูโกง กูโกง กูดีดกูดีดกูดีด กูดีดกูแทง กูเสียบเรียบร้อย วู้ฮู้ แบง ฮ่าฮ่าฮ่ามันจบแล้วล่ะ ฉันถูกสร้างมาเพื่อทำลายล้าง กรรมเป็นร่างเป็นหญิงเป็นชาย ผมไม่ไหว แสบคอมาก final You want something and succeed. คุณต้องช่วยฉันหยุดเขานะ ทำไมเธอไม่หยุด พ่อต้องการ My mother. Final your mother had power full นะครับ ก็พูดถึงแม่คนที่สร้างอะมินุ animus ขึ้นมานะ ประมาณประมาณนั้น อืม เหมือนกับตัว animus เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจาก แม่หรือเปล่าวะ อ๋อฮะ อ๋อฮะอ๋อฮะ โอ้เหนื่อยวะ They try to kill every possible so why? เมื่อเขาได้สร้างคุณแล้วก็เอาตัว animus นะครับไปใส่อยู่ใน Iron Maiden นะ คุณบอกฉันทำไมเรื่องเรื่องอย่างนี้นะฮะ เขาบอกมันตัวว่าตัวมันถูกสร้างอะไร คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าโชคชะตาของคุณเนี่ย พลังอันยิ่งใหญ่นะครับ หัวใจพระราชา เอาไว้สำหรับฆ่าสิ่งมีสิ่งสิ่งประหลาด และทำลายคำคำสาป คุณยังไม่เข้าใจอย่างนั้นเหรอ ฉันจับคุณได้ละ ลองดู ลองรับพลังนี้ไป animus รับพลังมาหัวใจ ควบคุมหัวใจของพ่อฉัน กำอะไร ตาย ใช่ไหม นั่นไง ตายซะอย่างนั้น หรือเปล่า เออ เหมือนกับรับ ลองรับพลังมา เหมือนกับร่างกายของ animus อ่ะ เป็นร่างที่ไม่ตายอยู่แล้วนะ เออ คือต้องเล่น ต้องเล่นครบทุกตัว จริงๆนะเรื่องเกมเนี้ย มันเป็น storyboard ที่โอเคนะ แต่คุณต้องเล่นครบทุกตัว เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ย chapter จะต่างกัน จุดมุ่งหมายจะต่างกัน จะไล่ตั้งแต่ noroko นะครับ chapter หนึ่ง chapter สอง chapter สาม ตัวที่ผมเล่นเนี่ย คือตัวที่สี่ เป็น chapter สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็หก ถ้าเล่นครบทุกตัวเนี่ย จะรู้เรื่องนี้อย่างมากขึ้นนะฮะ ซึ่งถ้าใครอยากไปลองเล่นเนี่ย ก็ไปโหลด กันได้นะ เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับ เดี๋ยวถ้าไงจะลงลิงก์ให้ละกันนะครับ บาน bye bye แล้วเจอกัน กับ เกมอื่นๆอีกต่อไปนะครับสำหรับเกมนี้ที่มีชื่อว่า The Black Heart นะครับ bye bye แล้วเจอกันใหม่ในโลกหน้า นะจ๊ะ จะบอกให้ นะจ๊ะ เพลงแม่งหลอนมาก บาน